เป็นเมนูกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ได้นะคะ อืม สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จิมก็มีเมนูจากน้ำปลาร้ามาฝากค่ะ ก็คือจิมจะทำหมูปลาร้าคลุกฝุ่นนะคะ โดยใช้น้ำปลาร้าขวดค่ะ น้ำปลาร้าสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรของครัวพิศพิไลเองค่ะ ซึ่งจะเริ่มทำเร็วๆนี้นะคะ ก็รอติดตามได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จิมจะมาสอนทำหมูปลาร้าคลุกฝุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของหมูปลาร้าคลุกฝุ่นค่ะ ก็จะมีเนื้อหมู จิมใช้เป็นส่วนของสันคอหมูนะคะ ก็หั่นเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย จิมจะหั่นเป็นชิ้นยาวๆประมาณนี้ ให้ติดมันเล็กน้อยนะคะ ถึงจะอร่อย มีน้ำปลาร้าค่ะ มีข้าวคั่ว พริกป่น น้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด ใบมะกรูดซอยค่ะ ซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็มีผักสำหรับกินเคียงค่ะ จิมใช้เป็นแตงกวานะคะ ใครชอบผักอะไรก็หามากินได้เลยค่ะ จะเป็นถั่วฝักยาวหรือว่าแตงกวาก็ได้ค่ะ เริ่มจากการเตรียมชามผสมนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เป็นน้ำปลาร้าขวดสำเร็จนะคะ ขยำส่วนผสมให้เข้ากัน วิธีทำง่ายมากเลยค่ะ ใส่แค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะ เพื่อให้เข้าเครื่องดี จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ค่อยใส่หมูลงไป ลองเทสดูสักชิ้นนึงก่อนก็ได้ค่ะว่าร้อนหรือยัง โอเค ประมาณนี้ได้แล้ว เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ทอดให้สุกเหลืองดีเลยค่ะ ระหว่างทอดให้คนไปมาด้วยนะคะ จะได้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ คือตอนนี้สุกดีแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากให้เหลืองอีกสักหน่อยนึงค่ะ ก็ทอดต่ออีก เราก็ทอดจนสีออกเหลืองทองประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นได้เลย แต่ถ้าใครชอบกรอบกว่านี้จะทอดนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงค่ะ พักไว้บนกระดาษซับมันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคลุกฝุ่นกันค่ะ เอาหมูที่เราพักไว้จนสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ ใส่ชามผสม ใส่พริกป่นลงไปความเผ็ดก็ตามชอบนะคะ โรยๆให้ทั่วเลย ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วก็คือใช้ข้าวสารหอมมะลิหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ คั่วให้ออกสีเหลืองๆนิดนึง จากนั้นก็ตำให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเติมเพิ่มได้ค่ะ ดูสีไม่ค่อยเผ็ดก็เติมอีกนิดนึง มันก็จะเป็นคลุกฝุ่นๆแบบนี้นะคะ ฝุ่นก็จะเป็นฝุ่นพริกแล้วก็ฝุ่นข้าวคั่ว ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลย หมูปลาร้าคลุกฝุ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เป็นเมนูกับข้าวหรือว่ากับแกล้มก็ได้นะคะ อืม กินกับใบมะกรูดอร่อยดีค่ะ คือมันจะหอมๆใบมะกรูดอะ ข้างนอกจะเผ็ดๆนะคะ แล้วก็มันๆ ส่วนข้างในเนื้อหมูเนี่ยจะมีความเค็มค่ะ ไม่ได้กลิ่นปลาร้านะ กลิ่นปลาร้าแบบน้อยมาก แต่ว่าเค็มกำลังดีเลยอะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ก็ดีเหมือนกันค่ะ แบบแซ่บๆง่ายๆค่ะ เป็นเมนูที่แบบทำง่ายสุดๆเนาะ ใครที่ชอบกินก็ลองทำดูได้ค่ะ อืม ใช้หมูส่วนที่ติดมันมันจะอร่อยดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักเคียงเนาะ หมูปลาร้าทอดคลุกฝุ่นนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยถูกใจไหม ก็ลองไปทำดูได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ